มีคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าเกดนะคะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงนะคะในวัย สี่สิบ แบบนี้นะคะ ให้ผิวพรรณดูออร่าขาวกระจ่างใสและที่สำคัญนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ บอกเลยว่าเกดนะคะเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วด้วยอาหารเสริมนะคะ โดยเฉพาะถ้าอยากจะดูแลผิวพรรณนะคะ ให้ขาวใสกระจ่างแบบนี้นะคะ ต้องทานวิตามินซี เพราะวิตามินซีนะคะจะเป็นตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ บุคคลเรานะคะเมื่ออายุมากขึ้นนะคะคอลลาเจนนะคะในร่างกายจะผลิตน้อยลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เราสามารถทานวิตามินซีเสริมเข้าไปได้นะคะ เพื่อผิวพรรณสวยสวยงามของเรานะคะ ตอนนี้นะคะจะบอกเลยว่า Slendra Drink ตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้คือชอบมากเพราะว่าเขามาในรูปแบบของน้ำชง รสพิศวรสคืออร่อยมากนะคะ จิบเพลินทั้งวันเลยนะคะ ตัวนี้นอกจากช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วนะคะ ก็ได้เรื่องของผิวกระจ่างใส ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีออร่า ดูมีน้ำมีนวลนะคะ แล้วนะคะวิตามินซีสูงก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ภูมิแพ้ต่างๆ โรคหวัดอะไรต่างๆเอ่ยนะคะ แม้กระทั่งก็คือต่อต้านไวรัสได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้มีไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มนาน มี แอลคาร์นิทีนช่วยปรับเผาผลาญนะคะ ช่วยขยับไซส์นะคะ ช่วยคุมน้ำหนักได้ดีนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะลงพุงหรือว่าจะอ้วนนะคะ ตัวนี้นะคะ ทานแล้วนะคะ จบในซองเดียวเลยนะคะ ได้ทั้งผิวพรรณ ได้ทั้งเสริมภูมิ แล้วก็ได้ทั้งหุ่นปังนะคะ อร่อยทานง่ายมากๆค่ะ Slendra Drink ค่ะ